ห้ามพูดสามประโยคนี้เด็ดขาด ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย เพราะคนสำเร็จรู้ว่า พลังอำนาจของคำพูดสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ ถ้าคุณเคยพูดหรือพูดบ่อยๆ ให้หยุดพูดเลยนะครับ ประโยคที่หนึ่ง มันแพงเกินไป ถ้าคุณพูดว่ามันแพงเกินไป แสดงว่าคุณตีราคาตัวเองต่ำเกินไป ถ้ามีคนเอาบ้านราคา ห้าสิบ ล้าน มาแลกกับชีวิตคุณ คุณจะยอมแลกกับเขาไหมครับ ถ้าคุณไม่ยอมแลก แสดงว่าชีวิตคุณมีค่ามากกว่าบ้านราคา ห้าสิบ ล้าน จริงไหมครับ ซึ่งในความเป็นจริง ชีวิตมนุษย์ทุกคน มันประเมินค่าไม่ได้ ประโยคที่สอง ไม่มีเงิน ในอดีตของคุณ ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ คุณจะไปหาเงินมาซื้อมันจนได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่าไม่มีเงิน ไม่มีจริง เพียงแต่ว่าคุณต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า ประโยคที่สาม ไม่มีปัญญา ถ้าคุณพูดคำนี้ออกมา สวิตช์สมองของคุณที่อัจฉริยะจะดับทันที มันจะไม่คิดไม่หาข้อมูลอีกเลย แต่ถ้าคุณพูดว่าจะทำยังไงให้ได้สิ่งนั้นมา สมองของคุณจะวิ่งหาข้อมูลมาทำมันจนได้ แล้วคุณเคยพูดสามประโยคนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าคุณตัดมันออกไปได้ ชีวิตของคุณจะประสบกับความสำเร็จแน่นอน